ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์หรือว่าตามนักแข่งอีกแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นทางด้านของก็อตชิลนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาตั้งตามนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามก็อตชิลอยากได้ แจกโค้ดสุ่ม ID ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย แจกไปแล้วกว่า 500 ID ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน อันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลย มาสุ่มหมวก F ครั้งละ9 point ทุกคน สุ่มทีเดียว 10 ครั้งไปเลยนะครับ มาดูจะได้ไหม ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับ ไปเข้าเกมกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะครับ มีหมวก F จริง ๆ ด้วยนะครับ ก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับเนาะแค่ 90 ได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับ ไม่โกง 100%เพจคนติดตาม 40,000 มี ID และให้เช่าด้วยชั่วโมงละ 40 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ตั้งค่าของ God Shield นะครับ วันนี้พี่ก็หามาให้จนได้แล้วนะครับ แล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าปัจจุบันนะครับเนาะ God Shield นะครับก็เป็นสายดึงหัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายไฮไลท์เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือเป็นสาย on tour เลยนะครับตั้งค่าก็สำคัญเลยนะครับเนาะแต่ God Shield ก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า God Shield เล่นในคอมนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะให้เล่นในมือถือได้นะครับแต่ก็ถ้าจะเล่นในคอมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับพี่จะตั้งแบบ 2 อันเลยนะครับเนาะก็คือเล่นได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของ God Shield มานานนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าดูคลิปนี้นะครับจะรู้ทุกอย่างเลยนะครับเนาะว่าทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตาม God Shield นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณ 500 กว่าเพชรเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยนะครับเนาะคนละ1ไลค์ละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่ามานานนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าของ God Shield นะครับเนาะเขาจะเล่นในคอมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ามาปรับเปลี่ยนในมือถือนะครับเนาะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะก็อาจจะไม่เยอะนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าตั้งค่าของ God Shield นะครับเนาะก็แตกต่างที่สุดเลยนะครับก็คือตั้งค่าของ God Shield นะครับเนาะพี่ขอบอกตามตรงเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเรื่องจริงเลยนะครับก็ชิลเขาตั้งอยู่ที่ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมองรอบก็ศูนย์นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนปรับเปลี่ยนให้ใช้ในมือถือได้ละกันนะครับเนาะถ้าอยากจะตั้งตามนะครับเนาะแบบก็ชิลนะครับถ้าเขาใส่ศูนย์ทั้งหมดนะครับเนาะเราก็แค่ตรงกันข้ามนะครับเนาะก็คือเปลี่ยนมาใส่100ในมือถือนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นในคอมนะครับเนาะสามารถตั้งศูนย์ทั้งหมดได้นะครับเนาะแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับก็ต้องเปลี่ยนตรงกันข้ามนะครับเนาะอันไหนใส่ศูนย์นะครับเราใส่100นะครับเนาะก็คือ อันแรกนะครับเนาะก็พี่แนะนำละกันนะครับว่าให้ใส่100นะครับเพราะว่าจะดึงหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ให้ใส่100ละกันนะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับก็เป็นทางด้านกล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่100เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่100นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับอยู่ที่100เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเพราะว่าก็ชิลเขาจะตั้งเป็นศูนย์นะครับถ้าเล่นในมือถือเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับ scope คูณ2อะไรประมาณนี้ครับตั้งเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับเนาะแต่เราจะตั้งเป็น100นะครับเนาะถ้าเล่นในคอมตั้งเป็นศูนย์ได้นะครับเพราะว่ามีแกน x แกน y นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับพี่ปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือเราตรงกันข้ามเลยนะครับเนาะก็แบบว่าให้ใส่100นะครับเนาะเพราะว่าก็ชิลเขาใส่อยู่ที่0นะครับเนาะเราก็ใส่100นะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ใส่ตามได้นะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับก็เซลก็ใส่อยู่ที่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่40นะครับเนาะพี่คิดว่า40นะครับเล่นในมือถือโคตรดีเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะตั้ง40ได้เลยนะครับเพราะว่าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็ต้องตั้ง40เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะต้องตั้งตามนี้เลยนะครับเนาะดึงหัวดีด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าดึงหัวดีด้วยนะครับเนาะก็คือตั้ง100ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะพี่แนะนำให้เปิดละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่เคยเปิดนะครับก็ลองให้เปิดใจแล้วก็ตั้ง100เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ลองเปิดดูบ้างนะครับเนาะอาจจะดึงหัวติดขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการควบคุมนะครับเนาะก็คือต้องตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอันแรกนะครับให้เราใส่อยู่ที่เริ่มต้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็แบบเร็วนะครับให้เราเปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับแล้วก็ reload อาวุธด่วนให้เราปิดนะครับสถานะการ reload นะครับก็คือให้เราเปิดนะครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับก็ให้เราเปิดนะครับแล้วก็โดดให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็วิ่งให้เราปิดนะครับปรับประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องปรับเกินนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าปรับประมาณนี้นะครับจะดีมากๆเลยนะครับเนาะส่วนมากคนก็จะปรับประมาณนี้ทั้งหมดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนักแข่งนะครับเนาะหรือว่านัก stream หรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ปรับประมาณนี้ทั้งหมดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าก็ชิลนะครับเนาะก็ปรับประมาณนี้เหมือนกันนะครับเนาะก็สามารถปรับกันได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราถนัดแบบไหนนะครับให้ปรับแบบนั้นดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ดีต่อใจเราด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าที่พี่สอนปรับอยู่นะครับก็อาจจะไม่ข้ามเส้นด้วยนะครับเนาะก็คือแบบว่าอาจจะไม่แบบว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับตั้งค่าที่น้องๆปรับมาด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเพราะว่าปรับเล็กๆน้อยๆนะครับให้มันดีขึ้นนะครับเนาะก็ปรับประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตั้งค่าตัวอื่นแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการที่เราจะดึงหัวได้นะครับเนาะแบบสายไฮไลท์แบบนักแข่งแบบนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะก็ต้องมีขนาดปุ่มยิงที่ดีด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงที่ดีนะครับเนาะพี่แนะนำเป็นขนาด3ปุ่มนะครับเนาะก็คือแบบว่า48 58 แล้วก็68นะครับเนาะก็คือ48นะครับสำหรับมือถือที่มีขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับแล้วก็ 68 นะครับเนาะสำหรับคนที่เล่นใน iPad นะครับแล้วก็ที่พี่แนะนำที่สุดเลยนะครับก็ไปทางด้านของ 58 นะครับเนาะ58 นะครับเป็นขนาดปุ่มที่ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 58 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 58 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถตั้งกันได้เลยนะครับเนาะก็คือตั้งประมาณนี้นะครับเข้าหัวดีทุกเม็ดเลยนะครับไม่เชื่อไปลองดึงดูได้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเข้าหัวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคการดึงหัวนะครับเนาะก็ต้องให้ศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งนะครับแล้วเราหมุนตัวล่อเลยนะครับเนาะเมื่อศัตรูยิงมานัดหนึ่งแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแต่ต้องทำเร็วๆนิดนึงนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าทำช้าเราดึงหัวเราถึงดึงหัวก่อนเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเราต้องทำเร็วนิดนึงครับเนาะถ้าเราทำช้าเราจะโดนดึงหัวก่อนนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าการดึงหัวนะครับต้องเป็นจังหวะด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะดึงมั่วดึงซั่วแล้วขึ้นนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องมีการฝึกฝนนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าถ้าเครื่องคนไหนนะครับเนาะมือถือคนไหนนะครับไม่ค่อยแรงให้ตั้งเป็นราบรื่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเครื่องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามือถือแรงนะครับก็ตั้งเป็นขั้นสูงได้เลยนะครับก็เลือกให้เหมาะสมละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของเรื่อง DPI นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง DPI นะครับแถมให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสาย DPI นะครับอยากตั้ง DPI นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับเนาะว่า DPI ก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะครับในการดึงหัวนะครับเนาะก็คือ iOS นะครับตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะส่วน Android นะครับตั้งอยู่ที่ 899 หรือว่า 900 เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า DPI จะช่วยเรานะครับก็คือเห็นมุมมองได้กว้างขึ้นนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือดึงหัวได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ดึงหัวได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับเนาะก็คือถ้ามือถือคนไหนไม่แรงพอนะครับจะทำให้เครื่องร้อนนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นในระยะสั้นนะครับเนาะพี่แนะนำให้ไม่ตั้งดีกว่านะครับแต่ถ้าจะเล่นระยะยาวนะครับเนาะไม่ใช่ก็คือถ้าคนไหนเล่นระยะสั้นนะครับพี่แนะนำให้ตั้งนะครับแต่ถ้าคนไหนเล่นระยะยาวพี่ไม่แนะนำให้ตั้งละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าจะมี2ขนาดนะครับเนาะก็คือ Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 900 นะครับเนาะส่วน iOS ตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะการตั้ง DPI นะครับก็คือสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับเนาะถ้าเครื่องคนไหนไม่แรงอาจจะน็อกไปเลยก็ได้นะครับเนาะแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเครื่องก็ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามือถือไม่แรงจริงนะครับไม่แนะนำให้ตั้งดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งค่าที่พี่เอาให้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าของ God Shield นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับพี่ไป test มานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่เชื่อนะครับเนาะก็ลองไปดึงดูได้เลยนะครับเนาะก็เข้าหัวดีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะของ God Shield นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะผิดถูกยังไงนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าคนไหนนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะไปหาข้อมูลมาให้ละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้ตั้งค่าคนไหนเนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปที่จบแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับเนาะก็คือ อย่าลืมละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับก็อันนี้นะครับเนาะคือการสนับสนุนนะครับเนาะแต่ถ้าเสียตังค์ให้กันนะครับพี่ไม่เอาเลยนะครับเนาะก็คือไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละ1ทีละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมละกันคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะฝากกดกระดิ่งคนละ1ทีด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย